สวัสดีค่ะครูปาปวีณาเกศรมาลานะคะ วันนี้นะคะครูจะมาแนะนำตัวนี้เลยนะคะว่านทิพย์นะคะ Cleansing Oil ที่ดีที่สุดนะคะ ที่ครูต้องใช้ทุกวันนะคะทำไมครูหน้าเด้งหน้าเด็กหน้าสะอาดนะคะ แต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าทุกวันติดขนตาทุกวันกรีดอายไลเนอร์ทุกวัน แต่ทำไมหน้าครูสะอาดและหน้าครูเด้งจังเลยนะคะ ครูใช้ตัวนี้เลยนะคะว่านทิพย์ค่ะที่อยากจะบอกต่อทุกคนเลยนะคะ ซึ่งว่านทิพย์ของเรานะคะ มีส่วนผสมเนี่ยคะเป็น Cleansing Oil น้ำมัน oil ที่ไม่ทิ้งความมันบนใบหน้า และที่สำคัญค่ะผิวหน้าเราชุ่มชื่น ล้างหน้าสะอาดทุกซอกทุกมุมไม่พอค่ะ ส่วนผสมของ ว่านทิพย์ของเรานะคะ ที่เป็นมงคลพฤกษาพันธุ์พฤกษาชนิดนะคะ มากกว่า 8 ชนิดค่ะ และที่สำคัญส่วนผสมของเรานะคะ มีมากกว่า 13 ชนิด บอกเลยว่าเลิศมากนี่ค่ะนะคะพฤกษามงคลของเราล้างหน้าสะอาดไม่พอยังมงคลอีกค่ะ และที่สำคัญค่ะคุณขาเราล้างหน้าเหมือนเราลงหน้าทอง มีส่วนผสมของทอง 99.9% ค่ะ โอ้โห ไม่ลีลาไม่รีรอล้างหน้าโชว์ดีกว่าจ้าพฤกษามงคลของเรานะคะ จะเป็นน้ำมัน oil แบบนี้นะคะ ไม่ต้องหยดเยอะนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะคะ นี่ลูบลงไปค่ะเห็นไหมว่าครูปาแต่งหน้านะคะ กับช่างแต่งหน้าขนตาของเรานะคะ ที่ติดไว้ไม่ต้องไปแกะนะคะ เราก็ค่อยๆใช้นะคะน้ำมัน oil นะคะให้หลุดออกไปนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเจ็บหน้า Cleansing Oil ของเราคุณสมบัติดีอย่างไรนะคะ Cleansing Oil ของเราเป็นน้ำมัน oil นะคะ ที่ไม่ทิ้งความมันบนใบหน้า ไม่ต้องใช้นะคะสำลีไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ นี่นะคะ ทุกซอกทุกมุมสะอาดหมดจดและที่สำคัญเรานวดหน้าไปนะคะ ความสะอาดในรูขุมขนของเราสะอาดได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ที่สำคัญนะคะ เครื่องสำอางของเราแน่นแค่ไหนนะคะ บอกว่ากันน้ำกันเหงื่อกันอะไรนะคะ Cleansing Oil นะคะว่านทิพย์ของเราลอกออกหมดเลยล้างออกหมดจดนะคะ เห็นไหมคะว่าเลิศไหมคะว่าแบบนี้เลย ส่วนประกอบของเรานะคะ มีพฤกษามงคลนะคะ 8 ชนิดมีนะคะ ส่วนผสมของวิตามิน E ด้วยนะทุกคนค่ะ วิตามิน E ดีเลิศมากเลยนะคะ บอกเลยว่านี่เราขอบำรุงผิวหน้าที่สำคัญลงหน้าทองบนใบหน้าด้วยนะคะพอเราล้างนะคะ น้ำมัน oil แบบนี้นะพอเราพอใจแล้วนะคะ เราเอามือเราแตะที่น้ำนะคะ แล้วมาลูบหน้าเราเบาๆตรงน้ำมันที่เราทานนะคะ จะกลายเป็นน้ำนม oil ทันทีโอ้โหสุดยอดมหัศจรรย์นี่แหละค่ะทำไมเห็นว่านะคะ Cleansing Oil ของเราขายดีนะคะครูใช้5ขวดแล้วนะคะครูใช้มา5ขวดแล้ว บางคนนะคะ ไปอาบทั้งตัวครูนั่นแหละค่ะอาบทั้งตัวเลยนะคะ บางวันที่ขยันนะคะ เราก็จะล้างทั้งตัวเลยนะคะ เหมือนเราสปาหน้าเนาะเหมือนเราสปาหน้า นี่นะคะ เห็นไหมคะว่า สะอาดไหมคะทุกคนคะ นี่ นะคะล้างสะอาดล้างหมดจดเลยนะคะ กับนะคะตัวนี้เลยนะคะ ว่านทิพย์ของเรานะคะ อยากให้ทุกคนลองอยากให้ทุกคนใช้นะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เห็นความใสนะคะของหน้าครูปาไหมคะ เราก็ใช้ตัวนี้เลยตัวต่อไปนะคะ เป็นพฤกษาทิพย์ของเราตัวนี้นะคะ ส่วนประกอบก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันพฤกษาทิพย์ของเราผสมนะคะพฤกษามงคล8ชนิดเหมือนกันนะคะ และส่วนประกอบของน้ำแร่น้ำตบของเรานะคะ มีผสมทองแท้ของเราอีกนะ เป็นน้ำตบนะคะ ที่ดีใช้คู่กันกับว่านทิพย์นะคะ บอกเลยว่าเลิศมาก เพิ่มความชุ่มชื่น เพิ่มความสดใส เพิ่มความมงคลเหมือนเราลงหน้าทองนะคะ คิดดีพูดดีรู้สึกดีอารมณ์ดีตบลงไปมีแต่เรื่องราวสิ่งดีๆค่ะนะคะ แนะนำนะคะ2ตัวนี้เลยนะคะว่านทิพย์พฤกษาทิพย์ใครได้ใช้เซตนี้ติดใจแน่นอนกับระบบ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตานะคะ รีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตา ถ้าคุณกดสั่งซื้อสินค้าในระบบ TSW หรือสั่งซื้อกับตัวแทนจะจำหน่าย คุณสามารถเอาสินค้าของเรามารีวิวเพื่อรับเงินล้านกับครูสิตาได้เลยนะคะ กับระบบ TSW รวยงงในดงเงินนะคะว่านทิพย์พฤกษาทิพย์ลองใช้ดูนะคะ แล้วคุณจะติดใจค่ะ